สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแก้วอีกแล้วนะคะ เห็นชื่อคลิปก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้แก้วจะมารีวิวอะไรนะคะ ก็จะเป็น skincare นะคะเซตหนึ่งนะคะ เป็นเซตของ Number seven นะคะ ก็ยี่ห้อนี้ก็ขายอยู่ที่บูธนั่นเองนะคะ ก็หลายๆคนอาจจะรู้จักกันนะคะ ก็ยี่ห้อนี้ก็จะมีทั้งเครื่องสำอาง skincare นะคะ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึง skincare ของ Number seven Set Lift and Luminate นะคะ ก็เป็น skincare ที่แก้วใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมารีวิวเต็มๆในคลิปนี้กันเลยนะคะ ก็จะมีทั้ง Day Cream Night Cream นะคะ แล้วก็ Day Serum Night Serum แล้วก็ Eye Cream นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะเริ่มกันที่ Day and Night Cream นะคะ ก็ชื่อรุ่นว่า Lift and Luminate Day and Night Cream นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Day หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น Night สีฟ้าทั้งกล่องเลยนะคะ ขนาดของมันก็คือ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาก็ประมาณ เก้าร้อย บาทนะคะ ต่อกระปุกนะคะ กล่องจะเป็นรูปร่างหน้าตาสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวเราจะมาพูดถึง Day Cream ก่อนนะคะ ก็จะเป็นขนาดนี้ นี่ Day Cream จะมี เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ เนื้อ cream ค่อนข้างเข้มข้นพอสมควร นี่คือข้นอยู่นะคะ แล้วก็ใช้ไปจะหมดอยู่แล้วนะคะ ซื้อมาก็สามารถใช้ได้หลายเดือนเลยอันนี้ เนื้อ cream ให้ดู ถามว่าเข้มข้นมากไหม มันก็ไม่มากพอลงกับหน้าเราก็ไม่ได้ทำให้เหนียว แล้วถามว่าเหมาะกับผิวสาวผิวอะไรนะคะ แก้วคิดว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะ ผิวมันก็ใช้ได้ เพราะแก้วก็ผิวผสมค่อนข้างไปทางมันนะคะ ก็ใช้ได้ แล้วก็ซึม ซึมได้เร็วนะคะ แล้วก็ไม่พอทาเสร็จแล้วตามด้วยแป้งอะไรก็จะไม่เหนียวเหนอะหนะมาก มาตัว Night Cream ก็จะเป็นกล่องสีฟ้าแบบนี้นะคะ ขนาดเท่ากันนะคะ แล้วก็กล่องข้างในก็จะเป็นสีฟ้าตัว Night Cream จะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลย แล้วแก้วก็รู้สึกว่าจะใช้บ่อยนิดนึงก็จะหมดแล้ว Night Cream ก็จะรู้สึกว่ามันจะเข้มข้นน้อยกว่า เพราะว่าอาจจะไม่ผสมสารกันแดดหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ก็หอมกลิ่นคล้ายๆกลิ่นดอกมะลินะคะ เกลี่ยง่ายซึมซาบเร็วนะคะ แต่ถ้าสาวๆที่ แบบว่าผิวแห้งอย่างนี้ต้องการความชุ่มชื่น อันนี้ก็จะไม่ให้เท่าไหร่ แล้วก็สำหรับคุณสมบัติของเจ้าสองตัวนี้นะคะ ว่าช่วยในเรื่องอะไรนะ ก็หลักๆก็จะช่วยเรื่องกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ให้ผิวหน้าชุ่มชื้น แต่ว่าไม่ถึงกับมาก เรื่องริ้วรอยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แก้วใช้มาได้ประมาณสองเดือน สองเดือนสามเดือนแล้วนะคะ ก็อาจจะเห็นใน skincare routine นะคะ ทั้งเช้าทั้งเย็นก็ใช้อยู่ ตอนแรกๆก็เฉยๆ ก็คือทาไปเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนนะคะ ก็ไม่รู้สึกอะไร แต่ว่าที่รู้สึกได้คือผิวเรามันนุ่มขึ้นแบบนุ่มๆเด้งๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยไหม ก็คือแบบแก้วใช้หลายอย่างนะ ที่เกี่ยวกับลดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือมันไม่เห็นผลหรอก เพราะว่าแก้วยังประมาณยี่สิบ ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ย เราจะสังเกตไม่ได้ แล้วยิ่งเป็นคนหน้าใหญ่อย่างนี้ด้วยนะคะ ก็เลยสังเกตยาก เพราะมันจะตึงหมด หน้าใหญ่มันก็จะตึง ไม่ ไม่แบบไม่เหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องริ้วรอยก็จะไม่เห็นผลนะคะ แต่ว่าถามว่า ใช้แล้วคุ้มไหมที่ได้ลองคือคุ้มนะ ก็คือมันประมาณว่า มันราคาเก้าร้อย มันแพงสำหรับแก้วนะ แต่คือมันใช้ได้นานมากเนี่ย สองเดือน สามเดือนแล้ว ก็คือตั้งแต่แก้วไปงานเปิดตัวมานะคะ ก็จนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่ แล้วก็ cream ที่เหลือก็อย่างที่เห็นแล้วทาทุกวันไม่ได้ขาด คือจบไปสำหรับ Day and Night Cream นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาถึงเจ้า ตัวนี้จะเป็น Lift and Luminate Day and Night Serum นะคะ ก็ตัวนี้มันจะมาด้วยกันเป็นกล่องเดียวแบบนี้นะคะ ก็คือมีสองหลอดก็คือ Day กับ Night นะคะ ก็จะมีปริมาณ สิบห้า มิลลิลิตรนะคะ ก็คืออย่างละ สิบห้า อันนี้จะเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาที่ไปงานเปิดตัวนะ แต่อันที่แล้วนะคะ เป็น cream จะมีอยู่แล้ว แต่อันนี้จะเป็นออกใหม่ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ เนื้ออาจจะหมดแล้ว หมดไปแล้วนะคะ เนื้อ เอายังไม่หมด ก็อันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะมาพูดเป็นคลิปรวมเลย ก็คือตัวตัว Night Night Serum มันจะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าตัว Day ยังมีอยู่ อันนี้จะเป็น Day นะคะ อันนี้จะเป็น Night นะคะ Day ก็จะไม่มีผสมกันแดดเนาะ แต่ว่าก็จะเป็นเนื้อสีเหลือง แต่อันนี้ก็จะเป็นแบบ ใสๆ อันนี้ก็จะเข้มข้นกว่านิดนึงนะคะ กลิ่นก็จะมีผสมน้ำหอมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่กลิ่นมะลิเหมือนเจ้าสองตัวแรกนะคะ แล้วตัวนี้สรรพคุณมันคืออะไร มันคือคล้ายกันเลยนะคะ แต่ว่ามันเพิ่มการลดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ เช่นริ้วรอยจากสิวนะคะ หรือว่า มีริ้วรอยแบบแกะสิวหรือว่าหน้าเราจะมีจุดด่างดำนะคะ เป็นจุดๆจุดๆอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะช่วยลดริ้วรอยนะ อันนี้ทางแบรนด์เคมานะคะ ว่าเจ้าตัวนี้มันประมาณนี้นะคะ คือช่วยลดริ้วรอยกระชับรูขุมขนนะคะ แล้วก็ลดจุดด่างดำบนใบหน้านะคะ ใช้แล้วก็รู้สึกว่าตอนแรกตอนนั้นที่ไปใหม่ๆเลยคือแก้วจะมีจุดตรงนี้ อันนี้ก็เพิ่งจะขึ้นใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นแบบสิวจุดแบบเนี้ย คือตอนแรกนะมันมีอยู่แล้ว แล้วทีนี้ก็คือว่ามันลดจุดด่างดำจริงๆ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาเนี่ย คือเดือนสองเดือนมันถึงจะเห็นผลนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้หมดไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ต้องใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ถ้าใครมีจุดด่างดำที่ขนาดหนักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเออ แล้วก็อย่างอื่นนะคะ มันให้ความชุ่มชื้นโอเคเลยนะ สำหรับคนสาวผิวมัน สาวผิวผสม แต่ถ้าสาวผิวแห้งอะไรเงี้ย มันอาจจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นน้อยไปนะคะ ก็ต้องหาอะไรมาเพิ่มนะคะ เรื่องจุดด่างดำเงี้ยมันก็ลดนะคะ ลดในแบบตามที่มันควรจะเป็น เพราะว่าเราทาทุกวันอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกว่ามันลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้สำหรับเจ้า Day and Night Serum ของ Number Seven นะคะ ก็มาต่อกันที่อย่างสุดท้ายแล้วก็ราคาน่ารักที่สุด แล้วก็ใช้ได้นานมากเลยสำหรับ อันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Eye Cream นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันเลย สรรพคุณเหมือนกันนะคะ ลดริ้วรอยใต้ตานะคะ ช่วยให้ใต้ตากระจ่างใส ให้ความชุ่มชื่นนะคะ ก็อันนี้จะมีขนาด เอ่อ ก็คือ สิบห้า มิลลิลิตร นั่นเองนะคะ ก็ราคาอันนี้ถูกสุดแล้วก็ใช้ได้นาน โอเค อันนี้แนะนำเพราะว่ามันเป็น favorite ของแก้วด้วยนะคะ ก็คือ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วรู้สึกว่ามันใช้น้อย เพราะเราใช้แค่ใต้ตาเราเท่านั้นนะคะ ก็คือแบบ แตะแตะตรงใต้ตานะคะ ก็ ตัวหลอดจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูนี่ เป็นหัวสีฟ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ เนื้อมัน คือเห็นกันไหมเนี่ย คือมันเหลือประมาณเนี้ย เนี่ย คือใช้มานานแล้วเนี่ย ใช้พร้อมกัน ถามว่ามันหนักเกินไปสำหรับใต้ตาไหม มันจะเป็นเนื้อ cream ที่แบบ ค่อนข้างจะ นุ่มนิ่ม แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นโอเคเลย แล้วก็ ทาแล้วรู้สึกว่าตาเราแบบบางทีนอนกลางคืนอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้สังเกตมากว่ามันแบบช้ำอะไรอย่างงี้ไหมนะ แต่ก็คือแก้วไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์นะคะ อันนี้คือถ้าหลายๆคนติดตามอาจจะรู้ว่าแก้วไม่ค่อยได้ใช้ คือแบบมีก็ไม่ได้ใช้เลยนะคะ จะใช้ บี บี อย่างเดียว แล้วใต้ตาก็จะไม่เน้น ก็คือเนี่ย อันเนี้ยคือใช้แล้วรู้สึกว่าตามันดูดีขึ้นนะคะ ก็คือ นะมันก็จะมีคล้ำบ้างเพราะว่าเป็นคนนอนดึกแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะ ใช้แล้วรู้สึกว่ามัน แล้วมันให้ความชุ่มชื้นกับใต้ตาแล้วปกติแก้วไม่ค่อยทา eye cream มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยที่แบบมีพี่ในแฟนเพจส่งมาให้ตอนนั้นก็เคยใช้บ้าง แล้วก็พอหมดไปก็เลิกใช้แล้วก็มาใช้ตัวเนี้ยนะคะ ก็รู้สึกว่าปกติตาแก้วมันจะช้ำดำๆนิดนึง แต่ว่าไม่ถึงกับเออขนาดหนักที่ต้องแบบคอนซีนแบบโปะโปะโปะนะคะ ก็เลยแบบเออตัวนี้ก็คือมันบำรุงได้โอเค แล้วก็ได้ได้ให้ตาเราแบบเออดูดีขึ้นอะไรเงี้ย อันนี้ชอบนะ อันนี้ชอบจริงๆ แล้วก็ ใช้ได้นาน ตาเรามันใช้นิดเดียวไงคะ ก็คือ สิบห้าเนี้ยประมาณเนี้ยมันพอแล้วก็พกพาสะดวกไปไหนก็พกไปตลอดเลย ก็คือใช้ทุกวันไม่ได้ขาด แต่ว่าใช้มาได้หลายเดือนแล้วก็คือมันเจ๋งจริงอันนี้นะคะสำหรับ eye cream ตัวนี้นะคะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ฟังไว้เป็นทางเลือกนะคะ แล้วก็เลือกให้เหมาะกับผิวหน้าเรานะคะ แก้วเป็นแค่คนที่นำสิ่งที่เคยใช้แล้วก็ลองใช้แล้วก็ใช้อยู่มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันว่าใช้แล้วมันรู้สึกยังไงว่ามันโอเคไหมเออแล้วแบบมันดีกับผิวกับผิวแก้วไหมแล้วแก้วเป็นคนผิวผสมนะคะ เป็นค่อนข้างไปทางผิวมันนะคะ ก็เลยก็รู้ไว้นิดหนึ่งเพราะว่าอาจจะคนเราผิวไม่เหมือนกันแบบเซนซิทีฟผิวแพ้ง่ายแพ้ยากนะคะ แก้วเป็นคนผิวแพ้ยากก็เลยลองได้เยอะนะคะ ก็เลยจะมาแชร์ต่อๆกันนะคะ ว่ารู้สึกเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่าสาวๆจะชอบกันหรือว่าคนที่เข้ามาดูจะชอบกันเนาะก็อาจจะมีหนุ่มๆเข้ามาดูอะไรอย่างงี้บ้างว่าเออ skincare อะไรยังไงเป็นยังไงเนาะก็ก็ขอบคุณที่เข้ามารับฟังจนจบนะคะ แล้วก็มีอะไรสงสัยเพิ่มเติมก็เข้าไปสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage เลยนะคะ ก็ลิงก์ทุกอย่างจะอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ ก็วันนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ